ได้ให้ ฮ่า อุ้ยก้อนหินได้ให้ เจอแล้วไดโนเสาร์ฮินั่งให้เหรอ หีสีเหลืองให้ ฮะ หีเจอแล้วไดโนเสาร์ คิดมีน้องหลอบพิบไดโนเสาร์ อำเภอได้ อำเภอแลบไดโนเสาร์ฮิ อะไรเนี่ยบันได ตกครับ อี ไม่บันไดตก
มาแล้วลูกไปเซเว่นปะ
ไม่ไป
เซเว่นอยู่ข้างล่าง
นี่ไดโนเสาร์ขึ้นขี่ไหม หายไม่ไปข้าง ก้าวกำลังไปเซเว่น อีน้ำตกปิดเฮ้นั่งเหรอ ไดโนเสาร์เดี๋ยวพากำลังถ่ายรูปให้ ฮีหนึ่งสองสามหีพายถ่ายรูป ฮะ อีกำลังมีปานตูใน อีกำลังกับผีขี่ไดโน ไปขี่ไดโนเสาร์ ไปขี่ไดโนเสาร์สีดำดำ ขี่ไดโนเสาร์สีดำดำ
ป้าไปขี่ไดโนเสาร์
ขี่ไดโนเสาร์ดำดำ
สีขาวสีฟ้า
ดูตรงนี้เหรอไดโนเสาร์ ฮิ ขี่นี่ไดโนเสาร์กอก เฮ้ หลี ไปดูไดโนเสาร์สีเขียว ไปดูไดโนเสาร์สีเหลือง วิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆขึ้นบันได อุ้ยไดโนเสาร์ปานาน่ากลัว นี่สู้ ฮิโซได้ไหมคลิป นี้คลิปนี้ได้ไหมหาประตูมัด หีน้ำลายเหรอ หีตกแคท เฮ้ หี ภูเขาปู ก้อนหินตกครับ
มันมืดแล้วมากลับบ้าน
ไม่กลับมา เขาบ้านไป ทิปไดโน เกาหีไดโนเสาร์ เดี๋ยวพ่อนั่ง ขี่ไดโนเสาร์สีดำให้ ฮิตนี่ครบ ฮิตหินหัวได้ไหม หัว หัวหัว ฮิตวิ่ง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 
อย่าวิ่งออกถนน
วิ่ง วิ่งวิ่งให้โน่ ยีถู วิ่งนิด ยีขึ้นภูเขาไปดูไดโนเสาร์ยี ภูเขาลงมาเหรอ หายมิดประตูปิดแล้ว อำเภอ ฮีไม่มีอาหารเหรอ ฮีกินได้ไหม
พี่ก้าวเราไปเซเว่นกันปะมันมืด
เรา
มันจะมืดนะลูกมันจะมืดมันจะกลับยากปะ
ก้าวไป นอนท้องฟ้า ไปนอนท้องฟ้า วิ่งวิ่งวิ่ง
ก้าวไปทางนู้นไปพ่อจะขี่มอเตอร์ไซค์ตามไป
ยิบขี่มอเตอร์ไซค์
ไม่ก้าววิ่งไปเอง ก้าววิ่งไปคนเดียวพ่อจะเอา
วิ่งวิ่งวิ่ง ฮิ ก็ลืม ก็ลืม ก็ลืม
ไม่วิ่ง
แฝง
วิ่งไปเดี๋ยวพ่อขี่รถตามไป
ขี่รถได้พาตามิดขี่รถให้
เช้ามืด
คลิปมืดได้ไหม
ตี 5ตอนใกล้จะสว่าง
อีตืดอี
เฮ้ย
ออกมาให้ ไปขี่นอน
ขี่นอนไป
อีเหน อีบอบขับรถไฟให้รถยิบถึงกระทัก เฮ้ อีจักรยาน อู้จักรยาน นี่ รถกัดน้ำอี อู้รถบด รถบด นี่ไงเป็นรถ นี่ไงรถขอเจอแล้ว
ให้เล่นแป๊บเดียว
เบ็ด เดี๋ยวพ่อกำลัง เดี๋ยวพ่อกำลังขี่ เดี๋ยวพ่อกำลังขึ้นบันไดเดี๋ยวพ่อกำลังลงบันได ตู้พังให้อีตัวสับลิ หิวะไดโนเสาร์เว็บฮิอำเภอได้ฮิหนีมีเลือดออก กิดได้ไหม วิสวน กำลังกะลีหลีบท่อละ ฮะ หีหลี อ๋อ หีกำลังใกล้
ไปซื้อเซเว่นไข่
ไปเซเว่นไข่กันเลย
ขึ้นเลย
ขึ้นรถจ้าพา
เก่งมาก
คลิป
แล้วก็ปิดไว้ปิดไว้